การซ้อมแผนฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากเหตุการณ์สมมุติเหตุเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแม่สอด ซึ่งเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สามร้อยสิบ เตียง สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ตั้งอยู่ในเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน แปดร้อยสิบหก คน มีพื้นที่ สี่สิบเก้า ไร่ สอง งาน แปดสิบสี่ ตารางวา มีอาคารให้บริการผู้ป่วย สิบสาม อาคาร อาคารสนับสนุน ยี่สิบสี่ อาคาร อาคารที่พักอาศัย ยี่สิบสาม อาคาร ในจำนวนนี้มีอาคารสูงตั้งแต่สองชั้นขึ้นไปจำนวน สิบสี่ อาคาร สถานีดับเพลิงที่อยู่ใกล้ที่สุด อยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณ สอง กิโลเมตร เพื่อให้เกิดความพร้อมในระบบป้องกันอัคคีภัยของโรงพยาบาลแม่สอด คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล จึงจัดให้มีการซ้อมปฏิบัติตามแผนฉุกเฉิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ขึ้นในวันนี้ ด้วยเหตุการณ์และสถานที่สมมุติ เพื่อให้เหมาะสมกับการฝึกซ้อม โดยจะเริ่มขึ้นณบัดนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบหก คุณสุคนสมครอง ได้พบเหตุเพลิงไหม้บริเวณคลังเก็บออกซิเจนของฝ่ายการเงินและพัสดุ โดยเริ่มมีกลุ่มควัน และสังเกตเห็นเปลวไฟกำลังลุกลาม ทราบต่อมาภายหลังว่า เกิดจากคนส่งของทิ้งก้นบุหรี่ในถังขยะ แล้วลุกลามติดเศษกระดาษในถังขยะ จนไฟลุกลามไปยังบริเวณคลังเก็บออกซิเจน ด้วยความตกใจจึงร้องเรียกให้คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเข้ามาช่วย
ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะไฟไหม้ ไฟไหม้ช่วยด้วยค่ะ
ขณะนั้น คุณจารุวรรณซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ ได้ยินเสียงจึงวิ่งเข้าไปดู พอทราบว่ามีเหตุเพลิงไหม้ก็รีบไปหยิบถังดับเพลิงเข้าระงับเหตุ ส่วนคุณสุคนพอตั้งสติได้ก็โทรศัพท์แจ้งไปยังกองบัญชาการแผนฉุกเฉินหมายเลขศูนย์
สุคนอีอาร์รายงานค่ะ ค่ะ ขอแจ้งข่าวเหตุไฟไหม้ค่ะบริเวณบริเวณดับเอ่อบริเวณ ทางออกซิเจนนะพี่
หลังจากนั้นจึงรีบวิ่งไปหยิบถังดับเพลิงเข้าระงับเหตุ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กองบัญชาการแผนฉุกเฉินคุณดลพรทวีพรสวรรค์ ทบทวนคำรายงานจนทราบรายละเอียดชัดเจนแล้ว จึงประกาศเสียงตามสายโดยใช้รหัสคุณอัคคีที่รู้ความหมายเฉพาะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ด้วยข้อความคือ
โปรดทราบโปรดทราบขอเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกับคุณอัคคีพร้อมกันเวลานี้ที่คลังเก็บออกซิเจน โปรดทราบโปรดทราบขอเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกับคุณอัคคีพร้อมกันเวลานี้ที่คลังเก็บออกซิเจน โปรดทราบโปรดทราบขอเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมกับคุณอัคคีพร้อมกันเวลา
เวลาสิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที เจ้าหน้าที่ประจำแผนฉุกเฉิน อี อาร์ ที เมื่อได้ยินประกาศเสียงตามสายด้วยรหัสคุณอัคคี ก็รีบปฏิบัติตามแผนคือ ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินนายแพทย์อลงกรณ์ ซึ่งอยู่บริเวณตึก โอ อาร์ รีบตรงไปยังกองบัญชาการแผนฉุกเฉินบริเวณศูนย์ประชาสัมพันธ์ตึก โอ พี ดี ผู้ช่วยสองฝ่ายมาแชลคุณประเวศ รีบไปสู่จุดเกิดเหตุคือคลังเก็บออกซิเจน ทีมดับเพลิง อี อาร์ ที ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ นำถังดับเพลิงไปสมทบ ส่วนทีมดับเพลิงที่อยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุก็สวมชุดป้องกันแล้วนำสายฉีดน้ำเข้าช่วยเหลือ ซึ่งขณะนั้นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานกำลังดับเพลิงอยู่ก่อนแล้ว ผู้ช่วยหนึ่งคุณมลิวันซึ่งทำงานอยู่ตึก อี อาร์ รีบตรงไปยังพื้นที่อันตรายที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุคือตึก ไอ ซี ยู เพื่อควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของทีมเช็คชีวิตติดต่อ ตรวจสอบและวางแผนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย สั่งการให้ทีมเช็คชีวิตติดต่อเคลื่อนย้ายเจ้าหน้าที่บริเวณคลังเก็บออกซิเจน และผู้ป่วย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ใน ไอ ซี ยู ที่อาจได้รับอันตรายจากควันและความร้อนไปยังจุดปลอดภัย ทีมเช็คชีวิตติดต่อในพื้นที่อันตรายคือตึก ไอ ซี ยู และทีมเช็คชีวิตติดต่อของตึกอื่นๆที่เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งต้องนำบัตรพนักงานหย่อนลงกล่องฉุกเฉิน อี อาร์ ดี Box ก่อนเข้าพื้นที่อันตราย ทำการตรวจสอบรายชื่อผู้ป่วย ย้ายผู้ป่วยหนักลงเปลและบีบ Ambu bag ให้กับผู้ป่วยที่ถอดเครื่องช่วยหายใจ รอการอพยพหากมีการประกาศแผนฉุกเฉินจะได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ทันที รวมทั้งเตรียมถังออกซิเจนสำรองไว้ พร้อมเข้าไปบอกญาติผู้ป่วยและผู้ป่วยที่สามารถเดินได้ด้วยท่าทีสงบว่า ขณะนี้มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน อาจจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อม และถ้าหากมีความจำเป็นต้องอพยพ ขอให้ผู้ที่แข็งแรงมาช่วยกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหนักด้วย ทีมช่างฉุกเฉินคุณธนูศักดิ์ ควบคุมไฟฟ้าบริเวณคลังเก็บออกซิเจนและตึก ไอ ซี ยู แล้วแจ้งไปยังอาคารต่อเนื่องว่า อาจต้องตัดกระแสไฟฟ้าถ้าเพลิงกระจายตัวออกไป รถพยาบาลเตรียมพร้อมสตาร์ทเครื่องรถ เวชกรฉุกเฉินจาก อี อาร์ รีบเข้าไปร่วมตรวจสอบอุปกรณ์ประจำรถให้พร้อมปฏิบัติงานแล้วจอดคอยฟังประกาศต่อไปณแผนกยานพาหนะ ผู้ช่วยสามคุณลดาวันกำลังปฏิบัติหน้าที่ในตึก อี อาร์ รีบเข้าสู่พื้นที่อันตรายข้างอาคารที่เกิดเหตุ เพื่อควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของทีมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินและกู้ชีพรวมทั้งทีมรักษาความสงบจราจร ทีมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินและกู้ชีพ ตรวจสอบทรัพย์สินเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ฉุกเฉินที่ได้รับมอบหมายเช่น Defibrillator ไอ วี Fluid Set กระเป๋าฉุกเฉิน suction แบบเท้าปั๊ม ถังออกซิเจน Ambu bag และประเภทยาอันมีอะดรีนาลีน กลูโคส โซเดียมไบคาร์บ มอร์ฟีน เตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตอาทิ บี เอ และรอกหนีไฟให้พร้อมทำการเคลื่อนย้ายได้ทันทีถ้ามีประกาศแผนฉุกเฉิน ทีมรักษาความสงบจราจร นำเชือกและแผงกั้นมาจัดกั้นบริเวณทางเดินผ่านคลังเก็บออกซิเจน และตึก ไอ ซี ยู ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าบริเวณอันตราย พร้อมทั้งระบายบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง ออกจากจุดเกิดเหตุให้มากที่สุด พร้อมตรวจสอบให้ อี อาร์ ที ที่เข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่อันตราย หยอดบัตรพนักงานลงในกล่อง อี อาร์ ที Box เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาที ฝ่ายมาแชลคุณประเวศได้วิทยุรายงานผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินซึ่งขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่ณกองบัญชาการแผนฉุกเฉินว่า ไม่สามารถระงับเหตุได้ ขอเสนอให้ใช้แผนฉุกเฉิน
เราได้กระจายตัวอย่างรวดเร็ว เพลิงมันเข้ามาบริเวณทางออกซิเจนครับไม่สามารถที่จะระงับเหตุได้ กระผมขอเสนอให้ใช้แผนฉุกเฉินโดยใช้กำลังพลที่หนึ่ง พื้นที่อันตรายคือบริเวณทางออกซิเจนและตึกไอซียูครับกับผม ส่งมาหยิบไป
ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินนายแพทย์อลงกรณ์ สอบถามทบทวนไฟมาแชลอีกครั้งให้มั่นใจว่า ไฟลุกลามอย่างรุนแรง จนไม่สามารถระงับเหตุได้ แล้วจึงมีคำสั่งทางวิทยุสื่อสารให้ใช้แผนฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอดด้วยข้อความว่า
ผมนายแพทย์อลงกรณ์ภูในฐานะผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน ขอประกาศใช้แผนฉุกเฉินโดยกำหนดให้คลังออกซิเจนและ ไอ ซี ยู เป็นพื้นที่อันตราย โดยใช้จุดรวมพลที่หนึ่ง
คุณดลพร เจ้าหน้าที่กองบัญชาการแผนฉุกเฉิน จึงเปิดไฟวับวาบสีน้ำเงินเพื่อยืนยันแผนฉุกเฉินและเป็นที่สังเกตของคนหูหนวก ก่อนประกาศกระจายเสียงให้ทราบโดยทั่วกัน
โปรดทราบโปรดทราบขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่คลังออกซิเจนและลุกลามเข้าสู่ตึก ไอ ซี ยู ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินและกำหนดให้คลังเก็บออกซิเจนและตึก ไอ ซี ยู เป็นพื้นที่อันตรายโดยให้ใช้จุดรวมพลที่หนึ่ง โปรดทราบโปรดทราบขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่คลังเก็บออกซิเจนและลุกลามเข้าสู่ตึก ไอ ซี ยู ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินและกำหนดให้คลังเก็บออกซิเจนและตึก ไอ ซี ยู เป็นพื้นที่อันตรายโดยให้ใช้จุดรวมพลที่หนึ่ง โปรดทราบโปรดทราบขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่คลังออกซิเจนและลุกลามเข้าสู่ตึก ไอ ซี ยู ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินและกำหนดให้คลังเก็บออกซิเจนและตึก ไอ ซี ยู เป็นพื้นที่อันตราย โดยให้ใช้จุดรวมพลที่หนึ่ง
เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาที เมื่อแผนฉุกเฉินถูกประกาศใช้ ทุกคนในพื้นที่อันตรายของโรงพยาบาลแม่สอด รีบปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้คือ เจ้าหน้าที่กองบัญชาการแผนฉุกเฉินคุณดลพร โทรศัพท์ติดต่อหน่วยดับเพลิงเทศบาลแม่สอด โดยแจ้งว่า
ขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่คลังเก็บออกซิเจน โรงพยาบาลแม่สอด เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า ไฟได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถควบคุมได้ ขอให้รถดับเพลิงเข้าทางด้านหน้าประตูหนึ่งของโรงพยาบาลด้วยค่ะ
และติดต่อหน่วยช่วยเหลืออื่นๆตามแผนที่วางไว้ พร้อมทั้งแจ้งโรงพยาบาลเครือข่ายอาทิ โรงพยาบาลพระวอ โรงพยาบาลแม่ระมาด โรงพยาบาลพบพระ และโรงพยาบาลท่าสองอย่าง ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินนายแพทย์อลงกรณ์สั่งให้เจ้าหน้าที่กองบัญชาการแผนฉุกเฉินย้ายไปยังจุดรวมพลที่หนึ่งเพื่อความสะดวกในการสั่งการ และติดป้ายบอกว่าขณะนี้กองบัญชาการแผนฉุกเฉินได้ย้ายไปจุดรวมพลที่หนึ่งแล้ว ผู้ช่วยหนึ่งคุณมลิวัลย์รีบไปยังจุดรวมพลที่หนึ่ง พร้อมรายชื่อผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อันตรายคือตึก ไอ ซี ยู ทีมเช็คชีวิตติดต่อทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากอาคาร ไอ ซี ยู เคลื่อนย้ายเจ้าหน้าที่คลังเก็บออกซิเจนที่จุดปลอดภัย ไปยังจุดรวมพลที่หนึ่ง โดยมีกำลังส่วนหนึ่งคอยเช็คจำนวนที่จุดรวมพล ส่วนที่เหลือสำรวจตามห้องและพื้นที่ต่างๆอาคารที่ประกาศเป็นพื้นที่อันตรายให้ละเอียดทุกซอกทุกมุมเพื่อหาผู้ติดค้าง แล้วทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดเจนด้วยปากกาและเซ็นชื่อกำกับ เมื่อสำเร็จตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ก่อนออกจากพื้นที่อันตราย นำบัตรพนักงานในกล่อง อี อาร์ ที Box ไปที่จุดรวมพลที่หนึ่ง รายงานผลการสำรวจให้ผู้ช่วยหนึ่งคุณมลิวัลย์ได้รับทราบ ทีมช่างฉุกเฉิน ทำการควบคุมกระแสไฟฟ้าในพื้นที่อันตรายให้ครบ แจ้งเทศบาลและการประปาให้มาสนับสนุนน้ำสำรอง พร้อมทั้งเฝ้าระวังการทำงานของปั๊มน้ำดับเพลิง และเตรียมพร้อมที่จะตัดกระแสไฟฟ้าบริเวณต่อเนื่องที่เกิดเหตุหากมีการลุกลามแพร่กระจายออกไป รถพยาบาลที่เตรียมพร้อมอยู่ที่แผนกยานพาหนะ เคลื่อนตัวมายังจุดรวมพลที่กำหนด รับผู้ป่วยหนักที่เคลื่อนย้ายมาจาก ไอ ซี ยู พร้อมพยาบาลเจ้าของไข้ ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเครือข่าย ผู้ช่วยสองฝ่ายมาแชลคุณประเวศ สั่งถอนกำลังทีมดับเพลิงที่เกินความจำเป็นพร้อมผู้พบเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งนำโดยคุณกฤษดาออกจากที่เกิดเหตุไปรายงานตัวเพื่อแจ้งยอดผู้ปฏิบัติงานในที่เกิดเหตุกับนายแพทย์อลงกรณ์ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินณจุดรวมพลที่หนึ่งแล้วคอยรอเป็นผู้นำพาหน่วยดับเพลิงภายนอกที่กำลังเดินทางมาเข้าสู่ที่เกิดเหตุที่เหลือให้แยกย้ายกันไปช่วยเหลือทีมต่างๆ ผู้ช่วยสามคุณลดาวัน นำทีมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินและกู้ชีพ เคลื่อนย้ายทรัพย์สินสำคัญที่ได้รับมอบหมาย พร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิต เครื่องมือแพทย์และยาที่เตรียมไว้แล้วไปยังจุดรวมพล แล้วจัดเตรียมพื้นที่ปฐมพยาบาล หน่วยรักษาความสงบจราจร จัดระบบจราจรภายในโรงพยาบาลตลอดจนถนนหน้าโรงพยาบาล เพื่อให้เกิดความสะดวกต่อหน่วยช่วยเหลือต่างๆ พร้อมทั้งดูแลทรัพย์สินสำคัญของโรงพยาบาลและป้องกันการบุกรุก เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาที หัวหน้าทีมเช็คชีวิตติดต่อคุณพรพิมล ได้ตรวจพบว่า มีผู้สูญหายไปสองคน จากการบอกเล่าของผู้ป่วยว่า ญาติที่เป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบหกปีและหลานสาวอายุเจ็ดปีได้หายไป คาดว่าอาจติดค้างอยู่บริเวณชั้นสามที่มีช่องทางตัน ซึ่งเป็นที่ตั้งตู้เก็บเอกสาร โดยที่ทีมเช็คชีวิตไม่เข้าไปตรวจสอบ จึงรายงานให้คุณมริวันผู้ช่วยหนึ่งทราบและแจ้งต่อผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินทันที ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน พิจารณาสถานการณ์แล้วเห็นว่ามีเพียงหมอกควันหนาแน่น จึงมอบหมายให้คุณลัดดาวันผู้ช่วยสาม สั่งการทีมกู้ชีพที่รอปฏิบัติการโดยการสวมเครื่องช่วยหายใจ บี เอ พร้อมอยู่แล้วสามคน เข้าช่วยเหลือผู้ติดค้างทันที โดยเข้าอาคารในทิศทางตรงข้ามจุดเกิดเหตุ และตรงไปยังบริเวณน่าสงสัยคือช่องทางตันของชั้นที่สาม เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที ทีมกู้ชีพก็ได้พบผู้ติดค้างหมดสติทั้งสองคนอยู่ในบริเวณที่คาดหมาย จึงวิทยุแจ้งให้ผู้ช่วยสามคุณลดาวัลย์ซึ่งอยู่ที่จุดรวมพล เตรียมการช่วยเหลือ ในขณะที่พยายามนำยายและหลานทั้งสองออกมายังระเบียงข้างตึก ไอ ซี ยู แล้วใช้รอกหนีไฟเคลื่อนย้ายลงมาเบื้องล่าง ขณะนำตัวยายอายุ เจ็ดสิบหก ปีมาถึงจุดปฐมพยาบาล ทีมกู้ชีพตรวจพบว่า คุณยายซึ่งมีประวัติการเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว หัวใจหยุดเต้น จึงรีบทำ ซี พี อาร์ โดยเร่งด่วน ภายใต้การควบคุมของหัวหน้าทีมกู้ชีพ ส่วนหลานที่ได้รับการปฐมพยาบาลจนฟื้นคืนสติได้อย่างรวดเร็ว แล้วนำส่งต่อไปยังห้องฉุกเฉิน เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที หน่วยดับเพลิงจากเทศบาล โดยการนำของนายช่างแสง นำกำลังมาถึงโรงพยาบาล และเข้ารายงานตัวต่อผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน นายแพทย์อลงกรณ์ ณ จุดรวมพล ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน ให้ข้อมูลรายละเอียดแก่ทีมดับเพลิงจากเทศบาล ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และมอบหมายให้คุณกฤษดา อี อาร์ ที ของโรงพยาบาลที่ถอนกำลังออกมาจากที่เกิดเหตุ นำหน่วยดับเพลิงจากภายนอกเข้าสู่จุดเกิดเหตุ เพื่อเปลี่ยนกำลัง อี อาร์ ที ที่เหลือทั้งหมดออกมารายงานตัวกับผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินที่จุดรวมพล ทีมกู้ชีพที่เสร็จสิ้นภารกิจการช่วยคุณยายและหลาน ก็ได้ออกมารายงานตัวกับผู้บัญชาการแผนฉุกเฉิน เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที เพลิงสงบ เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ผู้ป่วยได้รับการส่งต่อไปสู่ที่ปลอดภัย ผู้ประสบเหตุได้รับการช่วยเหลือจนสุดความสามารถ ผู้บัญชาการแผนฉุกเฉินเห็นว่าวิกฤตการณ์ผ่านพ้นไปแล้ว จึงออกคำสั่งยกเลิกการใช้แผนฉุกเฉิน โดยให้คุณดลพรประกาศจากเครื่องขยายเสียงของรถพยาบาลด้วยข้อความว่า โปรดทราบ โปรดทราบ ขณะนี้เพลิงได้สงบลงแล้ว ขอประกาศยกเลิกการใช้แผนฉุกเฉินณเวลานี้ ไฟวับวาบสีน้ำเงินถูกปิดลง เหตุการณ์เริ่มคลี่คลาย จากเหตุการณ์นี้ สรุปความเสียหายที่เกิดขึ้นคือ มีผู้เสียชีวิตสองคน มีผู้บาดเจ็บสาหัสห้าคน เป็นเจ้าหน้าที่แผนก ไอ ซี ยู และญาติผู้ที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ ความเสียหายที่เกิดขึ้น รวมมูลค่าทรัพย์สินเบื้องต้นประมาณ สิบ ล้านบาท มีทั้งอาคารสถานที่ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือแพทย์ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ ส่วนสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้กำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวน ท่านผู้มีเกียรติครับ การซ้อมแผนฉุกเฉินขอยุติลงเพียงเท่านี้ ขอความกรุณาปรบมือให้กับผู้ร่วมการฝึกซ้อมทุกท่านด้วยครับ